สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมากันในธีมเทศกาลฮาโลวีนนะครับผม โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ แทแดเจ้าฟีนิกซ์นี่เองนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวประสบการณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลดีๆแล้วกันเนาะถึงผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ในการทำความสะอาด ตัวน้องงูเองนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นที่ที่ผมเลี้ยงน้องงูเนาะ โดยหลักๆเนี่ยจะเป็นเจ้าฟีนิกซ์ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวโตเนาะ ตัวเล็กเนี่ยผมจะนานๆใช้ทีนะครับ โดยผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆจากแบรนด์นี้เลยนะครับ มันเป็นการรีวิวที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์และเกิดประโยชน์กับตัวผมเองนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์กันเนาะ ก็ยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องมันก็เริ่มมาจากผมเนี่ยมีอาการผื่นแพ้ผิวหนังแล้วก็คันตามตัวนะครับไปหาหมอหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียฝุ่นหรือจากสภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยงงูในห้องนอน ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่างูเนี่ยไม่มีต่อมเหงื่อไม่มีขนเนาะไม่มีกลิ่นตัวก็จริงแต่ว่าการขับถ่ายของเสียของเขาเนี่ยจะสะสมอยู่ในกล่องเลี้ยงกับขี้เลื่อยนั่นแหละคือตัวปัญหาครับถึงแม้เราจะเปลี่ยนขี้เลื่อยทุกครั้งหลังจากที่เขาทำการขับถ่ายเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ล้างทำความสะอาดกล่องงูทุกครั้งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับยิ่งเลี้ยงไว้ในห้องนอนแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้ความสกปรกเหล่านั้นมันหมุนเวียนอยู่กับเราทุกวันส่งผลให้เรามีอาการผิวหนังแพ้ได้นะครับและมีอาการคันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะบางคนอาจจะมีภูมิต้านทานที่ดีก็อาจจะไม่แพ้ก็ได้ครับจนกระทั่งผมเนี่ยได้ทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าจากผู้ที่มีความรู้ต่างๆนะครับในกลุ่มแล้วก็จนได้มาเจอกับสิ่งนี้ครับมันก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองครับเป็นสูตรออร์แกนิกแท้ 100% สำหรับสัตว์เลี้ยงจากที่ศึกษามาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กันในฟาร์มปศุสัตว์เพื่อลดปัญหาแมลงเห็บหมัดไว้กำจัดกลิ่นของเสียจากสัตว์และช่วยลดเชื้อแบคทีเรียลดอาการคันจากเชื้อราโรคผิวหนังแก่สัตว์ครับผมสรรพคุณฟังดูดีเลยใช่ไหมล่ะครับตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกครับโดยเจ้าน้ำส้มควันไม้นี้เนี่ยมันมีหลายสูตรนะแล้วก็มีหลายยี่ห้อมากๆเลยครับแต่พอดีเจอตัวนี้เนี่ยผ่านการผสมปรับสูตรให้อ่อนโยนสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะบวกกับบรรจุในแพ็กเกจดูน่ารักพร้อมกดสเปรย์ใช้งานทันทีเลย จึงเลือกแบบนี้มาครับเดี๋ยวผมจะมาใช้งานให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็แนะนำให้เอากล่องเลี้ยงงูออกมาข้างนอกก่อนบริเวณระเบียงเพื่อไม่ให้สเปรย์ที่เราจะฉีดเนี่ยมันฟุ้งในห้องนอนนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดฝากล่องนะครับโดยขั้นแรกนี้เนี่ยเราต้องเอาถ้วยน้ำออกก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สเปรย์ที่เราจะฉีดเนี่ยลงไปในน้ำต่อไปก็ต้องเอาเจ้าตัวแสบที่เราเลี้ยงไว้ออกมาก่อนนะครับหรือจริงๆขั้นนี้เนี่ยเราจะสามารถฉีดสเปรย์น้ำส้มควันไม้ลงไปในกล่องเลี้ยงเลยก็ได้ครับแต่ผมจะจับแยกออกมาก่อนเพราะว่าจะได้ฉีดกล่องเลี้ยงให้ทั่วๆครับผมเหมือนเดิมเลยก่อนจะจับตัวเขาเราก็ลูบๆเบาๆให้เขาพอรู้ตัวก่อนเนาะ จากนั้นก็ช้อนขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยแสงมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับพอดีถ่ายช่วงใกล้ค่ำแล้ว น้องฟินิกซ์วันนี้ก็จะตัวสะอาดสะอ้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าจะฉีดยังไงกับตัวงู เอาออกไปก่อนเนอะเราก็จะเห็นว่าในกล่องเลี้ยงตอนนี้โล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันเลยครับบูเมื่อพร้อมแล้วก็นำสเปรย์น้ำส้มควันไม้สูตรออร์แกนิกมาเลยจากนั้นก็ทำการฉีดฉีดฉีดไปให้ทั่วในบริเวณกล่องเลี้ยงของเราเลยนะครับโดยฉีดทับรองพื้นขี้เลื่อยไปได้เลยในขั้นตอนนี้เนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนควันไม้นิดหน่อยนะครับเป็นปกติปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีกลิ่นไหม้ก็จะค่อยๆหายไปเองนะครับภายในเวลา 10-15 นาทีเป็นอันเสร็จการทำความสะอาดกล่องเลี้ยงงูนะครับต่อไปก็เป็นคิวของน้องงูของเราโดยขอเปลี่ยนเป็นมุมกล้องแนวตั้งเพื่อความสะดวกในการถ่ายนะครับเราก็ทำการจับงูของเราเนี่ยยกขึ้นโดยให้ทิ้งช่วงตัวเขาลงมาแบบนี้นะครับจับให้ถนัดมือก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าน้องงูจะไม่อยู่นิ่งเนาะก็เอาที่เราสะดวกจับแล้วไม่หลุดมือก็พอเมื่อเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยก็นำสเปรย์มาทำการฉีดได้ทั่วบริเวณลำตัวเขาเลยครับโดยการสเปรย์น้ำส้มควันไม้นี้เนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสูตรเฉพาะที่สามารถฉีดลงบนตัวสัตว์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวกระต่ายหนูแฮมสเตอร์กระรอกต่างๆนะครับทางแบรนด์เขาเคลมมาก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับเท่านี้ก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อผ่านไป 15 นาทีแล้วนะครับเราก็นำน้องงูของเรากลับใส่กล่องเลี้ยงได้เลยครับเมื่อสเปรย์น้ำส้มควันไม้ที่เราพ่นไปบนตัวเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วเนาะคราวนี้ทั้งกล่องเลี้ยงและตัวงูก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นและแมลงรบกวนอย่างพวกแมลงหวี่หรือจะช่วยฆ่าเชื้อราในขี้เลื่อยที่มันอาจจะมีละอองแล้วก็ทำให้เกิดการฟุ้งในห้องนอนของเราซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เราเกิดอาการแพ้ได้ครับเป็นไงใช้แล้วชีวิตดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับโดยสเปรย์น้ำส้มควันไม้นี้นะครับผมใช้มานานกว่า3เดือนแล้วครับเลยมั่นใจว่ามันค่อนข้างปลอดภัยต่อน้องงูแน่นอนตอนนี้น้องฟินิกซ์ก็น่าจะเข้าช่วงใกล้เข้าคาบแล้วนะครับประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเข้าคาบแน่นอนเพราะว่าผมโน้ตไว้ในปฏิทินเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์แล้วก็ข้อแนะนำดีที่ผมพบนะครับแล้วก็ใช้ในการทำความสะอาดน้องงูแล้วก็พื้นที่เลี้ยงของเขานะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าในธีมฮาโลวีนนี้จะมีคลิปที่ให้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานในเรื่องใดอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเย้